สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass: Lost Stories ในเซิร์ฟ Global นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ อัปเดตฉลอง หนึ่งร้อย วันนะครับ ก็ได้เข้ามาแล้วนะครับอ่ะก็จะเป็นแคมเปญช่วงฉลอง หนึ่งร้อย วันอย่างที่บอกไปเมื่อวานนะครับ มีเพชรแจกทั้งหมด สามพัน นะครับ มีตั๋วกาชาการันตี สี่ ดาว หนึ่ง ตัวนะครับอ่ะแล้วก็ได้มาง่ายๆด้วยนะครับอ่ะก็สำหรับการได้ตั๋ว การันตี สี่ ดาวนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าต้องไปลง quest หรือว่าลง mission อะไรมากมายนะ แต่ปรากฏว่ามันเล่นแค่ quest daily นะครับ หกสิบ quest เท่านั้นเองนะครับอ่ะก็จะได้ตั๋วการันตีใบการันตี สี่ ดาวเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือนี้ก็เหมือนกันนะ รางวัลก็คือเล่น Daily Quest สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ ก็จะได้ตัวหินอัปเกรดนะครับ ไอ้เจ้า Nightmare Flame Enchant Crystal ตรงนี้นะ แค่นั้นเองเลยนะครับอ่ะแต่ว่ามันก็มีอีเวนต์กิจกรรมแล้วก็มีด่านเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ อ่ะในส่วนของ
我々黒
ด่านนะครับจะมี Extra Story นะครับ สองตัวเพิ่มเข้ามานะ อ่ะก็จะเป็น Extra Story ของแคเรนนะครับ
今日はどのお話を見るのかな。私は
แล้วก็ซูซาคุนั่นเองนะครับ
楽しいお話も悲しいお話も好きだよ。
ของแคเรนนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ย เป็น part ต่างๆนะครับ อยู่ หก part นะครับ แล้วก็มีด่าน battle หนึ่งด่านนะ พลังแค่ หกพัน นะครับ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ ด่านเนี่ยได้เพชรร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอตัวเนื้อเรื่องเนี่ยได้ อ่า part ละห้าสิบนะครับ ส่วนของคุ
今日はどの
สองซูซาคุนะครับ คุรุกิซูซาคุนะ ก็จะมี part เนื้อเรื่องนะครับ สี่ part นะครับ แล้วก็ด่าน battle พลัง หกพัน เหมือนกันนะ แค่ด่านเดียวนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะมีเพชรอีกนะ
あれ？まだ見てないお話があるよ。私
แล้วก็ในส่วนของ Challenge นะครับ มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อ่ะก็จะเป็น
まだクエストが残っているようだな。
Challenge ในส่วนของ quest ปกตินะครับ แต่มันจะเป็นด่านเพิ่มเข้ามานะ
やるならば徹底的にだ。
อย่างตอนแรกเนี่ย อ่า Challenge Quest สาม นะครับ มันจะมีแค่ tier หนึ่งถึงสิบใช่ป่ะ นะครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้ตอนตอนนี้นะครับ patch ใหม่เนี่ย มันก็จะมีเพิ่มเข้ามาในส่วนของ Article ตรงนี้นะ มีเงื่อนไขเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็แต่ละอันเนี่ย มีมีทุก quest เลยนะ เพิ่มมาอีกสามด่านนะครับ แต่เท่าที่ผมดูนะ ก็ถือว่ายากพอสมควรเลยนะ ดูจากพลังนะครับ สองหมื่นสองพัน tier หนึ่ง สองหมื่นสองพัน นะครับ tier สอง สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ tier สาม สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตรงนี้นี่มีศัตรูเยอะด้วยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขเนี่ย ต้องตามกฎของแต่ละสัปดาห์ด้วยนะ อย่างของ Article รอบนี้นะครับ มันจะเป็น ค่าคอร์สไม่เด้งนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าการ เกี่ยวกับการวางตัวแล้วก็วางแท็บนะครับ น่าจะมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันนะ นอกจากนี้นะครับ ด่านฟาร์ม daily นะครับ ตอนนี้ก็ใช้พลังงานแค่ครึ่งเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟาร์มเลยละกันนะครับ จะได้ดูว่า mission มันปลดไปด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว salute ก่อน มีอะไรต้องแลกไหมเนี่ย ส่งของก่อน วันนี้ส่งไปแปดชิ้นแล้ว เหลืออีกสองชิ้น มีอีกหรือเปล่า อ่ะ คนนี้ ครบพอดี อ่ะ ทีนี้ก็ไปลง daily นะครับ ช่วงนี้นะครับ daily ก็จะใช้พลังงานแค่ครึ่งเดียวนะครับ
なかなか頑張っているみたいじゃないか。
อย่างที่บอกไปนะ
満足のいく成果は得られたか？
โอ้ ของเราเยอะอยู่แล้วอะ ปืนเนี้ยก็ไม่ต้องคูณ ไม่ต้องกดไอตัวเรดาร์ อ่า เราฟาร์มด่านนี้ไปเลยละกัน ด่านกลางรู้สึกว่าสีเงินเราจะน้อย อ่ะ ตรงนี้ใช้พลังงานแค่ครึ่งเดียวนะครับ เนี่ยรู้สึกว่าจากที่ใช้ ยี่สิบ เหลือ สิบ เนาะ เหมือนเลเวลจะอัพอีกนะเนี่ย
よく来たな。
ปืนเสร็จไปแล้ว
今日のおすすめのクエスト？
ไป ม้าบ้างดีกว่า
それくらい
รู้สึกว่าผมอยากได้ควีนสีทอง
自分で考えろ。
เพิ่ม เอ๊ะ หรือควีนสีเงินวะ เอาสีทองนั่นแหละ อ่ะ ตอนนี้เราฟาร์มไปแล้ว สิบ ครั้งนะครับ
圧倒的な勝利。これで純血派も重要視されるだろう。
อืมดีมากเลย พลังงานกลับมาเต็มอีกรอบหนึ่ง
この力で私はブリタニアを。なかなか頑張っているみたいじゃない。
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฟาร์มต่อ อ่าเราไปฟาร์มอันนี้บ้าง
満足のいく成果は得られたか？
ตัวรุกใช่ไหม ห้าครั้ง
やっと終わった。
ก็ดูแล้วอย่างน้อยน่าจะต้องประมาณ
来たか。ようこそデイリークエストへ。
สิบ ยี่สิบสามสิบ
さあ、
น่าจะต้องส่งวันนะครับเป็นอย่างน้อยนะ
お前はここで
ถึงจะได้ครบฟาร์มหกสิบ
何を手に入れる？
ครั้งนะครับ ฟาร์มตัวควีนสักนิดก็ได้ เอ้ย ตัวฮิล
みんなが助けてくれたおかげだね。あ、来たか。ようこそデイリークエスト。
อ่ะทีนี้ไปดูตรงส่วน mission นะครับ อ่ะนี่นะ เราก็ผ่านไปแล้ว ยี่สิบ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเหลือฟาร์มให้ครบ หกสิบ นะครับ ก็จะได้ตั๋วการันตี สี่ ดาวนะครับ ของเรารับมาก่อน แล้วก็สำหรับตู้กาชานะครับ ที่เข้ามาในกิจกรรมนี้นะครับ
世界は我々黒の騎士団。
อ่ะมันก็จะเป็นตู้นี้นะ ฉลองครบ หนึ่งร้อย วันนะครับ ตู้นี้ต้องใช้เพชรเติมนะครับ เนี่ยเขาเขียนว่าเพชรเพศนะ ก็คือเพชรที่ได้จากการเติมเงินเท่านั้นนะครับ ได้ตัวการันตีสี่ดาวเลย แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่สี่ตัวนี้นะ คือตอนแรกผมก็คิดว่ามันมีแค่สี่ตัวนี้นะครับ แต่พอไปดูรายละเอียดมาแล้วเนี่ย มันมีทุกตัวเลยนะ นะครับ คาเรนในชุด Simple Day Off นี่นะ ก็มีนะครับ แล้วก็ซูซาคุตัวใหม่เนอะจีโน่นะครับ บิทมาร์ค อาเนีย นะครับ โคเนเลีย ยูเฟเมีย เชลลี่ เจเรเมีย แล้วก็วิเลต้านะครับ มีเอลอยด้วยนะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ rate มันกระจายค่อนข้างเยอะนะ โอกาสออกก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ แล้วตัวสี่ดาวมันมีเยอะนะ คือถ้าเกิดหนึ่งในสี่อย่างเงี้ย แล้วมีโอกาสได้เป็นบูเรนมาร์คทูหรือว่าบูไลเซโร่ยังน่าสุ่มนะ ยังน่าเอาเพชรเติมมาสุ่ม แต่ว่าอย่างเงี้ย ก็ไม่น่าสุ่มแล้ว เพราะว่ามันมีโอกาสออกหลายตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจที่เขาเอามาขายนะครับ อ่ะก็จะเป็นตัวล่างนี่นะ ฉลองครบ หนึ่งร้อย วันนะครับ จะถึงวันที่ สามสิบ ธันวานะ ยี่สิบ เหรียญนะครับ สิบเก้าจุดเก้า เหรียญ ได้เพชรแค่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ หรือไม่ถึง สี่พันเจ็ดร้อย ด้วยแหละ เป็นเพชรเติม สองพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็เพชรโบนัส หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ นะครับ ซึ่งไม่ต่างอะไรจากไอ้นี่เลยนะ แพ็คที่เป็นเติมเงินครั้งเดียวอะนะครับ ที่เติมแล้วหมดไปอะนะ คือ คือมันแบบไม่เห็นความคุ้มค่าของการฉลองร้อยวันเลย มันก็เท่าแพ็คเนี้ย <laughs> นะ ก็ไม่รู้เขาตั้งใจเอามาขายใคร เหมือนกันนะเนี่ย ดูแล้วงง เอาล่ะ เดี๋ยวลองไปลง sample ดูนะครับ ในส่วนของ Challenge Quest อันใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ย กดอันแรกก็คือ no auto deployment point recovery เหรอ ก็คือไม่มีคอร์สเด้งตามตามเดิมนะ แล้วก็ไอ้ reduce simultaneous placement and trap เนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ด่านนี้มีศัตรู หกสิบสาม เครื่องนะ พลัง สองหมื่นสองพัน นะครับ ดูแล้วเราน่าจะต้องกัน สาม ทางนะครับ วางตัวได้ เจ็ด ตัว กัน สาม ทางตัวฮิลสอง โอเค กัน สาม ทางนี่ก็ต้องเป็นแท้งสามตัวเนาะ แล้วก็ ตัวยิงก็น่าจะต้องสองป่ะ แก้ไขนิดนึง อ่ะ แท้งสามตัวนะครับ แล้วก็ฮิวสองยิงสองเนาะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปดูว่าเงื่อนไขมันคือยังไงนะ เพราะเท่าที่ดูนะครับ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ หรือว่าวางแล้วถอนได้กี่ตัว เพราะยังไงเราก็ถอนแค่พี่ส้มตัวเดียวปะ กลางบนล่างนะครับ
大丈夫。僕がみんなを守るよ。
โอเค วางพี่ส้มลงไปก่อน เก็บขึ้นนะครับ
うん。相手の出方を見る。
อ๋อ ตรงนี้มันต้องเป็นเงื่อนไขแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในนี้มันน่าจะมีบอกปะ ไม่มีอ่ะ mission มันก็เขียนไว้ว่า ห้ามตาย แล้วก็ ห้ามหลุดไป สามถึงห้า ตัวเหรอ โอ้ นี่ไง unit limit up to five unit can be placed น่าจะวางถอนได้ ห้าตัวอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจ แต่เราก็ไม่น่าจะวางเยอะขนาดนั้นนะครับ โอเค อ่ะ วางแล้ว ไม่รู้ล่ะวางแล้ว
私に任せなさい。大丈夫、大丈夫。
กลางบนแล้วก็ล่างนะครับ
全然酔ってない。
อ่ะ บน
中佐、ご命令を。
ทีนี้มาล่าง
エナジー、ちゃんと確認した？行くよ。
必ず守るんだ。
อ๋อตัววางได้แค่นี้เหรอ
どんどん行くわよ。補充完了。
ห้าตัว
まだ動かせるわ。
โอเค คือใช้ได้แค่ห้าตัว เข้าใจแล้ว
うんうん。
โถ แล้วก็ไม่บอก
ごめん。
ไม่ได้ต่างอะไร
元のこと私に任せなさい。そうですね。少し機体を調整する。
ตอนแรกก็นั่งงงอยู่ตั้งนานว่ามันหมายความว่าไง
ここは任せて。
間に合ったようだな。
แต่ถ้าอย่างนี้เราอาจจะต้องบีบให้ทีมมัน
立ち止まってる時間なんて。
แคบลงกว่านี้นะครับ น่าจะ work กว่า ที่ผมดูนะ
ありがとう。助かった。
เพราะถ้าแบบนี้ตัวแท้งเราจะแบกเยอะมากเลยนะครับ
どんどん行くわよ。
เออ มันจะแบกเยอะเกินไป
間に合ったようだな。
โอเค
ごめめん、力になれな。
ปรับทีมนิดนึงดีกว่านะครับ เอาเป็นตัวตีเข้ามาเพิ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวฮิลเนี่ย เปลี่ยนเป็นตัวนี้แหละ แต่ว่าเปลี่ยนหุ่นเอานะ เอาเป็นโมเดลมานะครับ เดี๋ยวเราจะบีบให้โซนมันเล็กลงนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าวางได้เจ็ดตัว ไม่ใช่นะ มันวางได้ห้าตัวนะครับ อ่ะ กลางบนล่างเนอะ
今こそ忠義を見せる時。
โอเค ไม่มีปัญหา
手を出すな。膝をつく。うん、相手の出方を見。
โอเค อ่า ตัวนี้วางตีขึ้นบน ตัวนี้ ตีซ้าย
必ず守るんだ。
私の攻撃
แล้วก็
止められるか。
ตัวปั๊มคอร์สมาก่อน
私に任せなさい。
แหมอยากจะเข้าไปช่วยตี
次よ次。
แต่มันไม่มีมุม
行くよ。
อ่ะ วางไปก่อนละกัน
大丈夫大丈夫。
แล้วก็ตัวฮิวนะครับเอ้ย
全然酔ってない。
ผิดตัว ฮิวเอาตัวนี้ลง เอาผิดช่องอีก <laughs> อีกที อ่ะ ฮิวขึ้นก็ได้
ここは任せて。
แล้วก็ตัวยิงตัวหนึ่ง
補充完了。
โอเคได้ละ
そうですね。少し機体を調整するわね。
このビレッタがお相手つかまつ。ブリタニアの
少し頑張ろう。ここは私に任せて。
โอเค วิเลต้าตินะ
大したもんね。あと少し頑張ろう。あと少し頑張ろう。ごめん、あとのことお願い。
納得する。
โอเค ปั๊มคอร์สอีกรอบหนึ่งนะครับ
膝をつく。うん、相手の出方を見。
私の攻撃
ทีนี้ก็เอา
止められるか。
โคเนเลียลงนะครับ
我らが活路を開くぞ。
มาช่วยตีอีกทีหนึ่ง
道はあと少し。ここは私に任せて。あと少し。
ブリタニアの力を見せてやる。
これ以上は立ち止まってる時間なんてない。
โอแคเรนเยอะแล้วอัตติไป
このやるじゃないか。
あと少し
อ่าเร่งต่อได้
頑張ろう。
ศัตรูเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวเอา วิเลต้าตีก่อน
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
やるな。僕も続く。
あと少し
ตรงนี้ก็น่าจะผ่านได้นะ
頑張ろう。
เรามีโคเนเลียเป็นดาบสุดท้ายอีกนะครับ
ここは私に任せて。私の攻撃止められる。あと少し頑張ろう。
อ้าวนึกว่าแคเรนอันติได้ เพจจะเต็มเออ
どれだけ敵がいようと私は負けない。
そうだ、着実に攻めていけ。
อ่าเร่งต่อ
リタニアの力を見せてやる。
มากันแล้ว
あと少し頑張ろう。
ยังไม่เยอะพอ ขออีกสักตัว
少し頑張ろう。
อ่ะ
このビレッタを見くびるな。
บิเลตต้า ulti ไปก่อนชุดหนึ่ง ซูซาคุ
そうだ。
ulti อีกทีหนึ่ง
守るものが
ศัตรูเริ่มเยอะตรงนี้
僕にはある。そうだ。着
โคเนเลียนะ ulti ช่วยนะครับ
勝つのは私だ。
แล้วก็สุดท้ายเป็น
私も立ち止まってる時間なんて
แคเรน
ない。
やってくれる。
私の攻撃止められるか。
道を開けろ。前へ出る。
อ่ะโอเคดูแล้วก็น่าจะผ่านแล้วนะ
ここは私に任せて。
ด่านนี้
立ち止まってる時間なんてない。
กูเรนนิชิคิ อ้าวทำไมไม่เห็นมีแดงๆเลย <laughs> ไฟก็ไม่มี เกิดอะไรขึ้น หรือเป็นเพราะเป็นด่าน challenge อันนี้มันเลยไม่ขึ้น
おめでとう、勝利だね。
勝利とは私のためにある。
やった、私たちの勝ちだ。
อ่ะตรงนี้ก็ถ้าผ่านก็จะได้เพชรอีกสองร้อยนะครับ โหแคเรนนี่กดไป สองแสนเก้า
まだクエストが残っているようだな。
อ่ะก็ยังเหลืออีกสองด่านนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าละกันนะครับค่อยมาลุยกันต่อ
やるならば徹底的にだ。
โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไปเท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ
結果は全てにおいて優先する。
เอ้ยเดี๋ยวก่อน ลืม
我らの覚悟と。
ลืมสุ่มฟรี ความหวังประจำหมู่บ้านเราวันละครั้ง จะออกไหม <laughs> เอ้ย ออกสีลุงเฉยอะโอ้ยยังโกง
すでにチェックメイトだ。
<laughs> ตัวม้านะ
よし、
ซูซากุอีกแล้วเหรอ
やれる。このランスロットなら。
เดี๋ยว แลนสล็อตมาอีกแล้วเหรอ เยอะเหลือเกิน โธ่อุตส่าห์ออกมาทำไมไม่ออกจีโน่มา ได้ของฟรียังเรื่องมากอีกนะ <laughs> อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนแล้วครับ แล้วจะไงเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ